จำได้หรือเปล่า เอาใบวุฒิบัตรกูไปทำอะไรนั่นแต่ก่อน ไปสมัครสสใช่ไหม คดีคืบหน้าถึงไหนแล้ววะ ถ้ามึงคิดว่าให้คนอื่นมาเหยียบหน้ามึงได้นะมอทอนะมึงก็นั่งทับหีทับหำมึงอยู่งั้นแหละปลอมแปลงใบวุฒิบัตรนะเข้าใจหรือเปล่านะแค่นี้ป่ะ
โคตรแม่งเลย
ดิ่งลับหาย ออกไปหากิน เสียงทีโอที ต่างเรียกร้องทำไมไม่กลับมาเพราะกูจบแล้ว ยาฮู โอ้ปวดแขน
ราชภัฏสกลนครนี่ไม่ได้เป็นโรงเรียนนะเว้ย เรียนเฉพาะออนไลน์ไล่มันออกมาได้เงินงานศพได้เท่าไหร่วะ โคตรมามึงเอ้ยคณะกรรมการหัวควย ของอีใหญ่ธรรมวันชินเอนหา ไล่ออกมา